หนึ่ง เปิดอย่างเป็นทางการแล้วนะครับกับโครงการ New Gen Hug บ้านเกิด Season
ภารกิจของธกสเองทุกท่านก็ทราบนะครับเราเป็นสถาบันการเงินที่ดูแลในเรื่องของเกษตรกร แต่ว่าภายใต้ธีมในการบริหารงานนะครับแล้วก็การขับเคลื่อนให้ธนาคารเนี่ยเป็นธนาคารพัฒนาชนบทที่ยั่งยืนเรากำลังจะ turn ตัวเองให้เป็นแกนกลางของการเกษตรนะครับหรือว่า Essence of Agriculture โดยเรากำลัง ขับเคลื่อนนะครับผ่านสี่ด้านไม่ว่าจะเป็นทางด้านการเงินนะครับด้านองค์ความรู้นะครับด้านการยกระดับผลิตภัณฑ์ตลอดจนการพัฒนาทางด้านการตลาด ที่ผ่านมานะครับเกษตรกรเราก็มุ่งในเรื่องของการผลิตนะครับเราใช้คำว่าแปรรูปนะครับซึ่งจากนี้ไปเนี่ยเรากำลังจะยกระดับว่าเราไม่ใช่แค่แปรรูปแล้วล่ะเรากำลังจะทำในเรื่องของ added value นะครับทำในเรื่องของดีไซน์ทำในเรื่องของ marketing ทำทางเรื่องของเทคโนโลยีการผลิตซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้ก็จะหมุนนะครับให้ธกสเนี่ยเป็นแกนกลางการเกษตรอย่างแท้จริง สิ่งหนึ่งที่เราจะทำให้สำเร็จได้นะครับก็คือเราต้องสร้างแรงบันดาลใจให้กับทุกคนในภาคการเกษตรนะครับ ทุกวันนี้ใน เราก็มีคำสอนหรือเราก็คงได้ยินนะครับว่า ทำการเกษตรมันเหนื่อยนะครับแล้วก็ลำบากนะครับได้เงินน้อยไปทำงานในเมืองดีกว่าซึ่ง ความคิดแบบนี้มันทำให้การเกษตรของประเทศเนี่ยยิ่งถอยหลังนะครับดังนั้นเนี่ย การที่เราสนับสนุนให้เกิดโครงการ New Gen Hug บ้านเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากประสบความสำเร็จในซีซั่นแรกเนี่ยเพื่อเพื่อจะทำให้เกิดแรงบันดาลใจนะครับ inspire ให้กับคนที่อยู่ในภาคการเกษตรหรือคนที่กำลังคิดอยากจะเข้ามาในภาคการเกษตรเนี่ยได้เห็นตัวอย่างนะครับว่าการเกษตรมันทำแล้ว สนุกอย่างไรนะครับทำแล้วมีความสุขอย่างไรนะครับเราต้องการให้เกิดเกษตรกร รุ่นใหม่เยอะๆที่ทำในมิติของ commercialize นะครับทำในเรื่องของไม่ใช่แค่ว่าผลิตอย่างเดียวแล้วล่ะเป็นการผลิตเพื่อเสพนะครับผลิต ทำน้อยได้มากในมิติของมูลค่าสูงนะครับสิ่งต่างๆเหล่านี้ก็เป็นภารกิจสำคัญนะครับของธกสแล้วก็ทำให้เกิดขึ้นในวันนี้นะครับก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าผู้ที่เข้าร่วมประกวดนะครับไม่ว่าจะเป็นในรอบต่างๆเนี่ยก็จะสร้าง inspire ให้กับคนที่รับชมนะครับแล้วก็ เป็นตัวอย่างให้เห็นในขณะเดียวกันเนี่ย ผู้ที่เข้าประกวดหรือผู้ที่ชนะก็สามารถที่จะเป็นตัวสูบนะครับผลิตผลทางการเกษตรของเกษตรกรรายอื่นๆเนี่ยเข้ามาให้เกิดในเชิงพาณิชย์นะครับได้ Economy of Scale แล้วก็ที่สำคัญก็คือทำให้ธกสเป็นธนาคารพัฒนาชนบทที่ยั่งยืนตลอดไปขอบคุณครับ